สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง โนอาห์การ์เด้น นะครับอ่าช่องที่มีแต่สาระเกี่ยวกับการการปลูกการเพาะการชำต้นไม้นะครับ ที่เราชอบก็มันเป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะทำให้เรามีความสุขนะครับกับการกับการปลูกต้นไม้นะครับ บางคนอาจจะปลูกเป็นรายได้หลักนะครับ เพื่อสร้างรายได้หลัก หรือว่าเป็นงานอดิเรกอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่สำหรับเพชรเนี่ยถือว่าเราก็ทำงานประจำเนาะนะครับ การปลูกต้นไม้เนี่ยนะครับ ก็จะช่วยให้เราเนี่ยมันเป็นมุมหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยสามารถพักผ่อนหย่อนใจได้มีความสุขกับการปลูกต้นไม้และอีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นการสร้างรายได้เสริมด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในช่วงของโควิดเนี่ยนะครับโควิด สิบเก้า เนี่ยทำให้ทุกคนเนี่ยต้องอยู่บ้านหลายๆคนเนี่ยอาจจะต้องออกจากงานหรือว่ามีเวลาว่างมากขึ้นเพราะว่ามันก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับอ่าที่เราเนี่ยจะสามารถสร้างรายได้เนาะนะครับจากการขายต้นไม้นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับเพชรก็เพิ่ง เอฟ นะครับตัวเม็ดนะครับตัวเม็ดกล้วยมา อันนี้ก็จะเป็น ต้นไม้กระแสเหมือนกันนะที่ได้รับความนิยมในปัจจุบันเนี่ยนะครับก็คือตัวต้นกล้วยด่างนะครับกล้วยด่างขาวนะครับแต่ไม่ใช่กล้วยด่างฟลอริดานะครับอันนี้จะเป็นกล้วยตานีด่างนะครับก็ เอฟ มาจากเจ้าหนึ่งนะครับเขาอยู่แถวเมืองตรัง เอฟ มาแค่สามสิบเม็ดนะครับอ่าเดี๋ยวทีนี้เพชรจะพาเพื่อนๆเนี่ยนะครับมาลองเพาะเม็ดกันนะครับเพาะเมล็ดตัวกล้วยด่างนะครับกล้วยตานีด่างนะครับเพชรจะใช้สองวิธีนะครับในการเพาะซึ่งนะครับที่เขาแนะนำเนี่ยนะครับคนขายเนี่ยเขาแนะนำว่า เขาเนี่ยนะครับให้แนะนำเพาะในตัวกระดาษทิชชู่นะครับใส่กล่องนะครับแล้วก็เอาแช่ตู้เย็นไว้นะครับแต่เพชรเนี่ย โดยปกติเนี่ยจะโดยปกติเนี่ยจะคุ้นชินกับการเพาะ ในพีทมอสอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพชรก็ขอลองใช้สองวิธีเนาะนะครับ ขอลองใช้สองวิธีดูดิว่าสองวิธีนี้เนี่ยนะครับวิธีไหนเนี่ยจะงอกเร็วกว่ากันนะครับแต่ก่อนอื่นที่จะไปเพาะไม่ว่าจะในพีทมอสหรือว่ากระดาษทิชชู่อะไรก็แล้วแต่นะครับอ่ะเราก็ต้องแช่เมล็ดก่อนนะครับเพราะกล้วยเนี่ยถ้าสมมติว่าเป็นเมล็ดใหม่ๆเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะ ปลูกได้เลยอะเนาะนะครับแต่นี่มันเป็นเมล็ดที่เขาเก็บไว้ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะนานเท่าไหร่หรือว่าอัตราการงอกจะเป็นยังไงบ้างก็ต้องลองต้องลุ้นนะครับอ่ะพวกปลูกไม้เนี่ยไม่ใช่เฉพาะสายด่างนะครับทุกสายเลยถ้าเป็นพวกเมล็ดเนี่ยนะครับส่วนหนึ่งก็ต้องลุ้นกันนะว่าอัตราการงอกมันจะงอกเยอะไหมงอกแล้วมันจะเป็นด่างไหมนะครับเออก็มาเลยครับทีนี้เรามาเพาะเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเริ่มต้นด้วยการแช่น้ำครับอ่าเนื่องจากเม็ดกล้วยมันแข็งมากเลยนะเมล็ดเนี่ยนะครับมันค่อนข้างที่จะ แข็งมีเปลือกเป็นถือว่าเป็นเป็นไม้ที่มีเปลือกหนานะครับชนิดหนึ่งเหมือนกันดังนั้นต้องใช้เวลาแช่ค่อนข้างที่จะนานหน่อยนะครับเพชรก็เตรียมน้ำอุ่นไว้แล้วนะครับอันนี้จะเป็นน้ำอุ่นหรือว่าใครเพื่อนๆจะใช้น้ำอุณหภูมิห้องปกติทั่วไปก็ได้นะครับอาจจะไม่จำเป็นต้องน้ำอุ่นก็ได้นะครับอ่าแต่บางคนเขาก็เลือกใช้น้ำอุ่นเพชรก็เออตามตามเขาแหละนะครับก็ใช้น้ำอุ่นเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเป็นไม้ไม้พวกเปลือกบางอะไรอย่างเงี้ยบางทีการแช่น้ำอุ่นเนี่ยถ้าเป็นไม้เมล็ดมันแข็งเนี่ยอาจจะมีส่วนช่วยในการ ทำให้เมล็ดเนี่ยมันเปลือกเมล็ดเนี่ยมันมันนิ่มขึ้นเร็วอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเหมือนกับเพชรปลูกสลัดอะไรอย่างเงี้ยปลูกสลัดปลูกเคลเพชรก็ใช้น้ำปกตินะแต่อันเนี้ยนะครับอ่าเป็นเมล็ดกล้วยมันแข็งจริงๆอ่ะก็เลยใช้น้ำอุ่นตามที่เขาแนะนำหรือว่าเขาคอมเมนต์นะครับเพิ่งเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับที่ที่เพชรมาเพาะเมล็ดกล้วยด่างเนี่ยนะครับก็ไม่เคยเพาะเหมือนกันนะครับเรามาลองลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะครับอ่าเราก็เตรียมนะครับแช่เมล็ดเลยอ่าเตรียมน้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะแช่ เมล็ดเลยนะครับปึ๊บ ใส่ไปเลยครับอ่าบางคนเนี่ยเขาบอกว่าให้ใช้ ผ้าอะไรก็ได้ครับให้ผูกผ้าแล้วก็ถูกด้วยถ่วงด้วยก้อนหินหรือว่าลูกแก้วนะครับเพื่อที่จะช่วยให้เมล็ดกล้วยเนี่ยนะครับทุกเมล็ดเนี่ยมันจมน้ำแต่อันนี้นะครับเพชรสังเกตแล้ว เออหรือว่าเป็นความฟลุกก็ไม่รู้นะครับทุกเมล็ดเลยเพื่อนๆมันจมน้ำหมดเลย <laughs> ซึ่งโดยปกติแล้วก็บอกว่าถ้าเมล็ดมันจมน้ำเนี่ยแสดงว่าเม็ดเนี่ย ทุกทุกพืชพันธุ์เลยครับถ้าเมล็ดจมน้ำแสดงว่าเป็นเมล็ดที่สมบูรณ์แล้วก็มันเป็นเมล็ดไม่ลีบอะไรอย่างเงี้ยถ้าลอยน้ำเนี่ยอาจจะเป็นเมล็ดที่ลีบหรือว่าฝ่อได้แต่อันนี้อ่าก็ น่าชื่นใจนะนะครับอันนี้ เอฟ มาสามสิบเมล็ดครับ มันจมหมดเลยอ่ะเพื่อนๆแสดงว่าลุ้นไว้ก่อนว่าเออมันน่าจะสมบูรณ์ครับทีนี้ไม่ต้องทำอะไรมากเพื่อนๆนะครับก็รอนะครับรอให้ครบยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะเขาบอกว่าให้แช่เป็นวันเลยเพื่อนๆนะครับต้องแช่ให้ครบยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือมากกว่านั้นหรือว่าน้อยกว่านั้นสักนิดก็ได้ครับเพื่อนๆไม่ต้องเป๊ะขนาดนั้นนะครับอ่าแต่ก็เป็นเวลาที่อ่าผ่านการทดลองมาแล้วว่าอ่ามันจะช่วยให้เมล็ดเปลือกของเมล็ดกล้วยเนี่ยนะครับมันจะมีความเปราะบางขึ้นให้ง่ายต่อการ งอกของมันนะครับบางคนก็บอกว่าให้คีบส่วน ที่มันเป็นนูนๆของเม็ดออกแต่เม็ดไม่ไม่คีบดีกว่านะครับก็แช่อย่างนี้เลยเราก็มาลุ้นไปพร้อมๆกันว่ามันจะงอก ยังไงมันจะงอกแค่ไหนนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะก็วัสดุปลูกที่เพชรใช้เนี่ยนะครับวัสดุเรียกว่า เขาเรียกบ่ม บ่มเพาะบ่มชำอะไรประมาณนี้ก็อบวิธีอบก็แล้วกันนั่นแหละนะครับอบในตู้เย็นเนาะก็จะเป็นหนึ่งพีทมอสเนาะเพื่อนๆแล้วก็สองในกระดาษทิชชู่ปกตินะครับอ่ะมีอยู่สอง วิธีนะของเพชรอ่ะนะครับอันนี้เราก็แช่ทิ้งไว้ยาวๆก่อนแล้วเดี๋ยวนะครับในขั้นตอนต่อไปเนี่ยนะครับพอเอาลงเพาะเนี่ยเดี๋ยวเพชรจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะครับอ่าเพราะตอนนี้เราแช่เมล็ดไว้ก่อนนะครับโอเคครับผมแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตต่อเนื่องให้ทราบนะครับ ก็สวัสดีวันถัดมานะครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็ เป็นวันพุธแล้วเนาะนะครับ เมื่อวานเนี่ยหลังจากที่เราแช่กล้วยเมล็ดกล้วยด่างนะครับ ก็ผ่านไปประมาณ สิบสอง ชั่วโมงแล้วครับ แช่ไว้ตั้งแต่เมื่อวานประมาณเที่ยงวันนะครับ วันนี้ก็ประมาณตอนนี้เวลาเที่ยงแล้วครับ ก็ตีว่าครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะครับ เมล็ดเนี่ยเขาก็น่าจะ อุ้มน้ำได้ที่แล้วนะครับ อันนี้ ไปรินน้ำออกแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาทดลองกันเลยครับ อ่า เราจะเอาเมล็ด นะครับ กล้วยด่างของเราเนี่ย กล้วยตานีด่างเนี่ยนะครับ มาเพาะในวัสดุปลูกสองชนิดนะครับ เมื่อวานที่เพชรได้เตรียมไว้ก็คือเหมือนเดิมมีหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตัวพีทมอส แล้วก็สองเนี่ยก็คือตามคำแนะนำที่ผู้ขายเขาแนะนำเลยครับ วิธีนี้ก็คือเพาะในกระดาษทิชชู่ครับ กระดาษทิชชู่เปียกนะครับ อันนี้เพชรก็เอาใส่ กล่องเหมือนกล่องข้าวทั่วไปครับ อันนี้ก็ซื้อหาจากแมคโครครับ แต่ฝาเขาเนี่ยจะเป็นเป็นฝาใสนะครับ อ่า ทีนี้มาเพาะกันเลยครับ ใช้มือเลยครับ บางคนก็บอกว่ามือเนี่ยก็ให้สะอาดสะอาดหน่อยนึง เพราะว่ากลัวบางทีมันจะเป็นเชื้อรา อันนี้ก็ประมาณ สามสิบ เม็ดนะครับ สามสิบ เมล็ด ที่เพชรซื้อมาก็ ตีว่าทดลองคนละครึ่งไปเลยครับ นะครับ อย่างละ สิบห้า เมล็ด ในพีทมอส สิบห้า แล้วก็ในกระดาษทิชชู่เนี่ย สิบห้า เมล็ดเนาะ ดูว่า แบบไหนมันจะ มีอัตราการงอกดีกว่ากันครับ แต่เม็ดดูแล้ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผ่านไปเนี่ย ไปสังเกตเม็ดเนี่ยยังแข็งอยู่เลยเพื่อนๆ เม็ดของเขายังยังแข็งอยู่เลยครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วครับในกระดาษทิชชู่ จะตั้งไว้ ไม่รู้จะหมูหรือจ่า <laughs> ก็ต้องลองทดลองกันดูฮะ อันนี้เพชรจะใส่ในพีทมอส สิบห้า เมล็ดเช่นเดียวกัน ไม่ค่อยลงตามตำแหน่งเลยครับ ขี้เกียจมือ <laughs> มือไปเลอะพีทมอสอะเพื่อนๆ ก็วางตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะครับ ไปอยู่ริมเลยครับเม็ดนึง นะครับรู้สึกว่าเหมือนเขาจะให้แถมมาหรือเปล่าอะครับเห็นมัน น่าจะมีประมาณสามสิบสองเมล็ดนะครับเพชรก็เลยใส่ไปในพีทมอสหมดเลยนะเพื่อนๆนะครับอันนี้ก็ เรียบร้อยครับ นะครับขวามือเนี่ยจะเป็นเมล็ดที่เพาะในกระดาษทิชชู่นะครับสิบห้าเม็ดแล้วก็ในเนี้ยประมาณสิบเจ็ดเม็ดครับ คนขายเขาน่าจะแถมมาอีกสองเม็ดครับจริงๆสั่งไปสามสิบเม็ดแต่ได้มาประมาณสามสิบสองเม็ดครับจากวัสดุปลูกทั้งสองนะครับอ่าแล้วก็หลังจากนี้เขาก็บอกว่าให้ใช้ตัวกระดาษทิชชู่ครับ ปิดลงไปประมาณ เขาบอกว่าให้ปิดไปประมาณสัก สองสักสามชั้นรู้สึกแต่อันนี้ของเพชรมันเป็นกระดาษทิชชู่ ที่มันมีอยู่สองชั้นแล้วนะครับ เรียกว่าแค่นี้ก็พอแล้วครับ มันเป็นกระดาษทิชชู่สองชั้นอยู่แล้ว ครับเขาบอกให้พรมน้ำหน่อยนึง เพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ย ครับอันนี้ก็ น่าจะความชื้น พอไอ้ทิชชู่เขาชุ่มนะครับไม่ต้องไม่ต้องให้เปียกแฉะมากส่วนในของพีทมอสเนี่ยเดี๋ยวก็พรมน้ำนิดนึง เพราะพีทมอสเมื่อวานไปได้พรมน้ำไว้แล้วส่วนหนึ่งครับก็มีความชื้นอยู่ในตัวแล้วอันนี้พีทมอสครับแล้วก็ทีนี้หลังจากนี้เราก็ปิดฝากล่องครับเพื่อนๆ อ่าฝากล่องของอันนี้ไม่รู้ไปไหนเดี๋ยวไปหาแล้วก็หลังจากนี้ก็ให้ เก็บไว้นะครับในตู้เย็น นะครับหรือบางท่านอาจจะไม่ได้เก็บไว้ในตู้เย็นก็ได้ครับเก็บไว้ในที่ที่มีอากาศเย็นๆนะครับแล้วก็รอเขาบอกว่าประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า วันนะครับเพื่อนๆหรือว่าแล้วแต่เนาะบางทีอาจจะงอกช้างอก งอกเร็วบ้างแต่เขาบอกว่าประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า วันนะครับหลังจากนี้ก็จะมีเมล็ดงอกขึ้นมานะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในส่วนตัวนะคิดว่าถ้าเมล็ดเขาสมบูรณ์เนี่ยนะครับอ่าเขาก็จะมีอัตราการงอกเร็วแต่ถ้าสมมุติว่าเมล็ดเขาฝ่อหรือว่าเสียอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีอัตราการงอกช้าแต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะเพชรก็เพิ่งทดลองปลูกนะครับก็มารอลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับกับเพื่อนๆนี่แหละเดี๋ยวถ้ามียังไงนะครับต่อจากนี้เนี่ยนะครับมันมันงอกมีอัตราการงอกหรือว่ามีอะไรอัปเดตเนี่ยเดี๋ยวเพชรจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูกันอีกรอบนะครับอ่าว่ามันจะงอกระหว่างพีทมอสวัสดุปลูกเป็นพีทมอสกับวัสดุปลูกเป็นกระดาษทิชชู่ตามที่คนขายเขาแนะนำเนี่ยอันไหนจะมีอัตราการงอกดีกว่ากันนะครับโอเคครับ นะครับอ่ารอติดตามชมในตอนถัดไปครับ